อุ๊ยมาได้ไงอะแบบนี้เหรอ <laughs> ใช่ไหม
เอา เอานี่ไม่รู้เลยว่าเตรียมกันไว้แล้วเนี่ย
อ๋อไม่รู้
ไม่รู้นะว่าเตรียมไว้ งั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนค่ะ
น้องเจนอายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าค่ะ
ส่วนสูงและน้ำหนัก
ส่วนสูงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะน้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
เด็กเสิร์ฟค่ะ
และถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ย น้องเจนเป็นคนที่ชอบทำอะไรในเวลาว่าง
นอนค่ะ
ว่างก็นอน
ค่ะ
และถ้าไม่ว่างอะ
ก็ไม่นอนค่ะ
ถ้าพูดถึงอาหารที่น้องเจนชอบ น้องเจนชอบทานอาหารแบบไหนครับ
เผ็ดค่ะรสจัดค่ะส้มตำอะไรแบบนี้ค่ะ
และถ้าเป็นอาหารต่างประเทศล่ะครับ
หม่าล่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
และรู้ไหมครับต้นกำเนิดของเขาอยู่ที่ประเทศอะไร
ประเทศจีนค่ะ
ถูกต้อง ถ้าพูดถึงสเปคแล้วน้องเจนชอบผู้ชายแบบไหน
ผู้ชายมีซิกแพคค่ะ
ทำไมต้องมีกล้าม
ชอบค่ะอร่อยค่ะ
พี่ขอสามคำให้กับคนแน่นๆในอนาคตของหนูหน่อย
หนูชอบพี่นะ
ทำตาอ่อนๆกำลังมองหาแฟนอยู่ใช่ไหมครับ คอมเมนต์และทักลิงก์หน้าไบโอมาได้เลย นี่ไง